สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาชีวิตของคุณกันนะคะ ในช่วงปี หกสี่ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะคะ ก็สามารถมาดูในคลิปนี้ได้เลยเนาะค่ะวันนี้นะคะแม่หมอก็มีอยู่สามกองไพ่ให้ทุกคนทำการเลือกนะคะ ให้เลือกกองที่ดึงดูดความรู้สึกแล้วก็สายตาเรามากที่สุดนะคะ ใครที่เลือกได้แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวให้เวลาทำการเลือกค่ะ อ่าแม่หมอเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงทำการเลือกกันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูจากผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งกันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเด็กสีเขียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชะตาชีวิตของคุณในปี หกสี่ นั้นจะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ อ่าแม่หมอก็ได้เลือกไพ่นะคะ มาครบทั้งสิบใบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่มทำนายกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ได้ไพ่แปด แปดถ้วยเนาะ แปดถ้วยนั้นมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะเกิดความรู้สึกเหว่ว้าคว้างนะคะ หรือไม่งั้นก็บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านการสูญเสียสิ่งของที่รักมา สูญเสียคนที่รักมานะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งมีการย้ายโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้อยากจะย้ายสักเท่าไหร่นะคะ ก็ช่วงนี้ก็หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าหลายๆท่านเนี่ยที่มาเลือกกองนี้นะคะ สุขภาพทางด้านของจิตใจหรือว่าความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างจะแย่พอสมควรนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ คุณเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่เจอสถานการณ์แบบนี้มีเกณฑ์ที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ตัวเองนั้นรักเนาะอืม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ตำแหน่งที่สองกันนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ได้ไพ่สองคทาเนาะสองคทาเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านนะคะ มีการวางแผนอนาคตตัวตัวเองเนาะมีการคิดไปถึงอนาคตของตัวเอง แล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของการทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยกำลังวางแผนนะคะที่จะ เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าไปหางานทำก็เป็นไปได้นะคะ และไพ่ตำแหน่งที่สามนะคะนั่นก็คือสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนาะได้ไพ่ King of Wands นะคะ King of Wands เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านนะคะอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยให้ใครสักคนหนึ่งเห็นหรือว่าหลายๆคนเลยแหละเนาะคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบอยากเอาชนะใจตัวเองด้วยอยากเอาชนะใจคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะหรือคุณอาจจะเอ่อ อยากพัฒนาความสามารถของตัวเองอยากให้ตัวเองเนี่ยไปถึงจุดหมายที่ตัวเองเนี่ยมุ่งหวังหรือว่าฝันไว้อะไรประมาณนี้นะคะอืม และไพ่ตำแหน่งที่ห้านะนะคะ นั่นก็คือขออภัยค่ะ ตำแหน่งที่สี่ก่อนเนาะ ก็คือได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ คนที่มีอิทธิพลกับคุณเนาะ คนที่มีอิทธิพลกับคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รูปร่างผอมนะคะ แล้วก็ผิวขาวเหลืองเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้าง เอ่อ เจ้าระเบียบ คนที่แบบ เอ่อ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนมัธยัสถ์ เป็นคนอดออมอะไรอย่างเงี้ย จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงปีหกสี่นะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่ห้านะคะ นั่นก็คืออดีตที่ผ่านมาของคุณเนาะ ได้ไพ่ เอ่อ หกเหรียญเนาะ หกเหรียญเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ เอ่อ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัว ต้อง ต้องช่วยเหลือทุกๆคนในเวลาเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควร อืม หลายๆท่านอาจจะเหนื่อยใจเพราะเรื่องของคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ ช่วยช่วยแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณ ก็ไม่ได้เห็นค่าความ ความหมายอะไรในตัวคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆท่านอาจจะเกิดความรู้สึกแบบนี้เนาะ อืม แล้วก็ตำแหน่งที่หกนะคะ นั่นก็คือแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ในไพ่เจ็ดดาบเนาะ เจ็ดดาบเนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านระวังนะคะ ระวังการที่แบบถูกหักหลัง ถูกโกง หรือว่าถูกคนเอารัดเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หรือหากว่าเรากำลัง เอ่อ หลายๆท่านเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอปัญหาจริงๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ ตัวปัญหาใน ในปีหกสี่ของคุณนะคะ แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การสื่อสารนะคะ ก็ต้องระวังด้วย บางคนบางท่านเนี่ยคุยแล้ว เอ่อ คนอื่นเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้เข้าใจไปอย่างที่เราเนี่ยอยากจะสื่อความหมายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่แปด นั่นก็คือสถานการณ์คนรอบข้างของคุณนะคะ ได้ไพ่ Knight of Pentacles เรียกได้ว่าคนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะ เอ่อ นำเงินเข้ากระเป๋าเรานะคะ เขาจะช่วยหาเงินหาทองนะ ถ้าใครที่ ทำการค้าขายกับคนอายุน้อยกว่า หรือว่าทำงานร่วมกับคนอายุน้อยกว่าเนี่ย ต้องบอกว่าคนอายุน้อยกว่านั้นจะพาเรารวยนะคะ หรือว่าคนรุ่นเดียวกันนี่แหละนะ จะช่วย จะช่วย support หรือว่าจะช่วยแบบเรียกเงินเข้าหาคุณอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งใบที่ เก้านะคะ นั่นก็คือความรู้สึกภายในจิตใจลึกๆของตัวเจ้าชะตานะคะ ได้ไพ่ Page of Swords เนาะ Page of Swords เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย เอ่อ มีความรู้สึกว่าน่าจะมีการต่อต้านบางสิ่งบางบางอย่างอยู่นะคะ เออ จะเกิดความรู้สึกต่อต้าน อย่างเช่นว่า เอ่อ คนอื่นคิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เราคิดอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ตรงกัน ไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิด เพราะฉะนั้นเราไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้ามันเป็นคำแนะนำที่ดีๆ ก็ฟังไว้ก็ดีนะคะ แต่ถ้ามันเป็นคำแนะนำที่คุณคิดพิจารณาวิเคราะห์แล้วแหละว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรให้เรารู้สึกดีขึ้น ก็ไม่ต้องไปฟังมันนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ได้ Page of Wands นั่นก็คือบทสรุปในปีหกสี่นะคะ ต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ย เอออาจจะอยู่จะเป็นช่วงที่คุณจะแสวงหาสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะตั้งใจทำมันจริงๆอะไรเงี้ยนะคะก็ถือได้ว่าอาจจะมีการประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ อ่าก็จับไพ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะค่ะเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะมาเริ่มอ่านกันเลย เอ่อไพ่ตำแหน่งใบแรกนะคะก็คือตัวตนของเจ้าชะตาเนาะได้ Four of Pentacles นะคะ เอ่อแม่หมอมีความรู้สึกว่าหลายๆท่านนะคะที่มาเลือกกองที่สองในปีหกสี่เนี้ยคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าการเงินของคุณกำลังมีปัญหาหรือบางคนบางท่านเนี่ยก็มีเงินมากซะเหลือเกินแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาขอยืมเงินคุณมากมายเยอะแยะนะคะเข้ามาขอความช่วยเหลือนั่นแหละเนาะแต่ดูเหมือนว่าตัวคุณเองก็ ก็มองว่าเท่าที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยก็ยังไม่พอและจะมายืมของเราคงให้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็อะไรสำหรับแม่หมอเนาะอะไรที่ให้ได้เล็กๆน้อยๆเราก็ให้ไปช่วยไปนะคะจะได้เป็นบุญกุศลแก่เราด้วยนะคะเออสำหรับถ้ามันช่วยไม่ได้จริงๆนะคะก็ช่วยในทางอื่นก็ได้เนาะอย่างเช่นแบบถ้าเขามาขอยืมเงินเราก็ช่วยแนะนำงานให้กับเขาก็ได้นะคะสำหรับกองที่สองเนาะค่ะแล้วก็เรามาดูนะคะไพ่ตำแหน่งใบที่สองเนาะนะคะนั่นก็คือว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเนาะได้ไพ่ The Moon นะคะ The Moon เนี่ยมาบอกว่า เอ่อ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึก หม่นหมองใจนะคะแม่หมอก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็มาขยายต่อนะคะว่าคุณเนี่ยหม่นหมองใจเรื่องอะไรนะคะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ภายในจิตใจเนาะอืม หลายๆท่านเนี่ยก็ต้องระวังการที่แสดงออกด้วยนะคะอาจจะทำให้สูญเสียมิตรภาพ มิตรภาพของเราดีๆที่ดีๆเนี่ยไปนะคะเพราะว่า อารมณ์ของเราที่ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่สามนะคะนั่นก็คือสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนาะได้ Page of Cups นะคะ Page of Cups เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยหากว่าแต่งงานแล้วนะคะคุณอาจจะต้องการอยากที่จะมีบุตรนะคะอยากที่จะมีลูกเนาะอยากที่จะมีความรักที่ จบแบบ Happy Ending อะไรประมาณนี้นะคะหรือไม่งั้นก็ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคนรอบข้างตอนนี้ดูไม่มีความจริงจังจริงใจกับคุณเลยอ่ะคุณอยากที่จะมีคนดีๆคนที่หวังดีกับคุณเนี่ยอยู่เคียงข้างคุณสักคนหนึ่งก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะคะอืมเหมือน energy ของคุณในช่วงนี้มาบอกแม่หมอว่าคุณรู้สึก เอ่อ เหมือนตัวคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เออ alone alone อย่างเงี้ย คุณมาบอกแม่หมอแบบนี้เนาะ แล้วก็ไพ่ใบที่สี่นะคะ ได้ไพ่เอ่อ The Emperor เนาะ นั่นก็คือคนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ คนที่มีอิทธิพลกับคุณในปี หกสี่ เนี่ย น่าจะเป็นคนชาวต่างชาตินะคะ คนที่ค่อนข้าง เอ่อ มีครบ มีพร้อมนะคะ มีชีวิตที่ดี มีการงานที่มั่นคง เอ่อ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ perfect อะไรเงี้ย ทางด้าน อ่า หน้าตาก็ดูดีเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้เนาะ อืม อาจจะเป็นผู้ชายด้วย แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่ห้านะคะ นั่นก็คืออดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ได้ไพ่ Eight of Swords เนาะ Eight of Swords มาบอกแม่หมอว่าหลายๆท่านเนี่ยเจอปัญหา เอ่อ ที่มันแก้แก้ไขไม่ได้เนี่ยมานานแล้วนะคะ ต้องจมอยู่กับปัญหานั้นมานานแล้ว ซึ่งมีความรู้สึกว่า หนึ่ง ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักก็เป็นในเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นะคะ เออ กับเรื่องของเพื่อนฝูงในที่ ในที่ทำงานน่ะ แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ในผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ เป็นปัญหาที่มันบางคนบางท่านเนี่ยอยากจะย้ายที่อยู่ อยากจะย้าย เอ่อ ที่ทำงานแต่ย้ายไม่ได้ มันติดปัญหาบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนบางท่านถ้ามาถามถึงในเรื่องของความรักก็หมายความว่า เอ่อ อาจจะเป็นรักซ้อน รัก รักซ่อนของใครเขา หรือว่า อืม ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับตัวก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ สำหรับตำแหน่งที่หก นั่นก็คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ได้ไพ่ Eight of Cups หัวกลับนั่นเองเนาะ Eight of Cups หัวกลับเนี่ยมันบอกแม่หมอว่าหลายๆท่านนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้สมหวังดั่งใจเนาะ ก็คือถ้าใครหวังในเรื่องของความรักเนี่ย เออ การที่จะมีความรักที่มั่นคง มีคนรักที่ซื่อสัตย์ หรือว่ามีคนครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องรอคอยไปก่อน เพราะว่าในตอนเนี้ยมองว่ามันยังไม่ถึงเวลาของคุณนะคะ อืม ในปี หกสี่ เนี่ยจะเป็นทำนองนี้นะคะ ระวังการไปเป็นรักซ้อนของใครเขา เออ ไปเป็นบุคคลที่สาม มือที่สามของใครอะไรเงี้ยนะคะ ถูกหลอกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ ตัวปัญหา ในปี หกสี่ นะคะ นั่นก็คือได้ไพ่ Six of Cups บุคคลเก่าๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ แฟนเก่า เพื่อนเก่า หรือว่า เอ่อ ญาติมิตรสหายเก่าเนี่ยจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณในปี หกสี่ นะคะ ก็ต้องระวังแล้วก็ดูให้ดีด้วยนะ อืม อย่าไปช่วยใครมั่วซั่วนะคะ เลือกช่วยด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองเนาะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งใบที่แปดนะคะ นั่นก็คือสถานการณ์คนรอบข้างของคุณในปี หกสี่ นะคะ ได้ไพ่ The Hangman เนาะ ต้องบอกว่า ดีเลยทีเดียวนะคะ จะมีคนเนี่ยเข้ามาปลดล็อกเข้ามาช่วยคุณนะ เข้ามาช่วยคุณคิดแล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณเคยมีเคยจมอยู่กับมันเนี่ยนะคะ ก็เปิดใจให้กับคนเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาในปี หกสี่ เนาะ แล้วก็ไพ่ใบที่เก้านะคะ นั่นก็คือความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจของผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ได้ไพ่ Two of Swords เนาะ ต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในเอ่อจะเป็นปีที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ด้วย จะอยู่หรือว่าจะไป จะตัดสินใจอย่างไรคุณก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือไพ่บทสรุปนะคะ ได้ไพ่ Seven of Wands นะคะ Seven of Wands เนี่ยยังบอกว่าก็อาจจะยังคงเป็นปีที่คุณจะต้องต่อสู้กับสิ่งรอบข้าง ต่อสู้กับ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ต่อสู้กับใจตัวเองด้วยนะคะ ให้เอาชนะใจตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นปีที่อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ แต่มันก็เอ่อดูเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีจิตใจที่สู้แล้วก็ไม่ถอย เพราะฉะนั้นก็มองว่าคุณจะข้ามผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ อืม สรุปแล้วจะยังคงเป็นปีที่คุณจะเอ่อ มีการสู้กับ คนภายนอกแล้วก็จิตใจของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาเนาะของผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ค่ะผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ ว่าชะตาชีวิตของคุณในปีหกสี่นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะแม่หมอก็ได้ทำการจับไพ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวกองที่สาม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งตัวตนของคุณเนาะได้ King of Wands นะคะ หลายๆท่านเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการกำลังมองหางาน หรือกำลังมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่สองนะคะ นั่นก็คือสถานการณ์ปัจจุบันของตัวคุณเองนะคะ ได้ Six of Pentacles เนาะแม่หมอมีความรู้สึกว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการเอ่อเก็บหอมรอมริบนะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยค่อนข้างมีภาระหนักทางด้านของการเงินต้องรับผิดชอบคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันนะคะอืมเรียกได้ว่าบางคนบางท่านเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็เป็นไปได้เนาะ และตำแหน่งที่สามนะคะ นั่นก็คือเนี่ยเอ่อสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ นั่นก็คือได้ Page of Swords เนาะ หลายๆท่านเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะทำตามใจตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ อยากจะทำใจทำตามใจตัวเองบ้าง แต่ติดอยู่ที่ว่าในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำอย่างใจที่ตัวเองต้องการน่ะนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สี่นะคะ นั่นก็คือคนที่มีอิทธิพลกับคุณเนาะ ได้ The Emperor นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าคนที่มีอิทธิพลกับคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ คนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในปี หกสี่ เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ เป็นคนชาวราศีเมษก็เป็นไปได้นะคะ เป็นชาวธาตุธาตุไฟเนาะ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้านะคะ นั่นก็คืออดีตที่ผ่านมาของคุณเนาะได้ Ten of Cups นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ผ่านมาตัวคุณเองค่อนข้างมีความสุขกับครอบครัวนะคะ อยู่บางคนบางท่านเนี่ยอยู่กับครอบครัวเอ่อทำกิจการร่วมกับครอบครัวค่อนข้างไปได้ดีนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่หกนั่นก็คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนาะได้ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางหรือว่าได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างมาเนิ่นนานแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่ากองที่สามเนี่ยเป็นกองที่เป็นคนมีความเสียสละเป็นอย่างมากเลยนะคะ เสียสละชีวิตอิสระของตนเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะอย่างที่บอกไปได้เดินทางนะคะ ได้ไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไพ่ไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือเอ่อ ตัวปัญหาในปี หกสี่ ของคุณนะคะ ได้ไพ่ Knight of Wands เนาะ Knight of Wands เนี่ยมาบอกว่าคนที่จะเป็นปัญหาในชีวิตของคุณในปี หกสี่ เนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ เอ่อ เป็นคนที่อาจจะเกิดในธาตุไฟนั่นแหละ อย่างที่บอกนะคะ เออ เมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้เนาะ และไพ่ตำแหน่งที่แปดนะคะ นั่นก็คือเอ่อสถานการณ์คนรอบข้างของคุณในปี หกสี่ นะคะ ได้ Two of Swords เนาะ เอ่อ ก็ต้องบอกว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะถูกกดดันทางด้านความรู้สึกนะคะ ก็คือ เอ่อ สภาพแวดล้อมของคนเนี่ยจะมีทั้งคนที่ เอ่อ ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันเนาะ แล้วก็ คุณเนี่ยอาจจะอยู่ในท่ามกลางของคนที่ต่างคนต่างมีความคิดเห็นคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พยายามหากลุ่มหาก้อนที่หาคนที่ความคิดไปในทิศทางเดียวกันให้ได้นะคะ อืม แล้วก็ตำแหน่งใบที่เก้านะคะ นั่นก็คือความรู้สึกภายในใจลึกๆของคุณนะคะ ได้ Seven of Cups คุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีฝันมากมายเลย อยากจะทำอันนั้นอันนี้มากมายเลย แต่ติดอยู่ที่ว่ายังไม่สามารถลงมือทำได้ เพราะว่าต้อง เอ่อ ต้องดูแลหลายๆคนเนี่ยไปพร้อมกัน ไม่มีเวลาที่จะต้องมาทำความฝันของตัวเองเนี่ยให้เป็นจริงประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือบทสรุปเนาะได้ The Judgment นะคะ The Judgment เนี่ยมาบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ความรู้สึกเนี่ยจะถูกปล่อยวางนะคะ จะถูก เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วงนี้ก็พยายามขอพรหรือว่าร้องขอให้มากๆนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยเหลือคุณนะคะ อืม ให้คุณเนี่ยพ้นผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไป แล้วก็ให้คุณเนี่ยมีอิสรภาพนะคะ ก็มองว่าจะเป็นปีที่คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยจะมีอิสรภาพแล้วนะคะ หลังจากใครนะคะที่ต้องดูแลคนหลายๆคนไปพร้อมกันนะคะ ต้องทำนู่นทำนี่ในเวลาเดียวกันเนี่ย คุณเนี่ยจะได้ทำตามฝันของตัวเองเนี่ยก็ช่วงปี หกสี่ นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าจะได้รับข่าวดีในปี หกสี่ เนาะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาของสามกองไพ่เนาะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ